หกโมงครึ่งพี่น้องตอนนี้
บ้านโตนี่บ้าน ว่าไปขี่รถไปเอาไม้
โอ้ยเสือมันก็อีกนะตัวเปื้อนแท้ ไปจอดเมียนได้โนขี่ลงมาให้ได้ย่างไว้บ่ได้ไว้ได้
สวัสดีครับ
มีดอยู่รูปบ่ ไปนก มีดเด้ ไทยเหม็นสองไห้
ตัดแค่เลยบอก
ใช้มีดเอาลงมาแล้วบ่
เออลืม เขาไม่ได้เอามีดมาบอก มีดมาเอาขึ้นไปคืนหมดบอก
มีดหน่อยบ่
เออ
เออเห็นอยู่ถึง
เอา
มายืนพี่ลูกมาจังหอม ผู้เบิ่งเพาะคาหน้าผู้ อ้าขนาดฝนตกน้อยเดียวมันยังจะแก็บ
ไหน
น้ำอย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ดมันสิซักหัว
เราคาดให้มันนานๆหน่อยเด้อ ให้มันเปื่อยหน่อย มันไม่เปื่อยเมื่อวานแข็งโป๊กเลย <laughs> รีบเกินมันแข็งแน่ มันแข็งไว
มาพี่ลามาพี่ อย่าไปเฮ็ดลูก
โอ้โตโน่พี่เปิดเลยลืมว่า เอ้ามันมันเอามีดไปข้างล่างนี่หว่า ลืม
อืม
นี่มีดไปข้างล่างอันนี้
นี่
เออ
เออ คนกะลง ไปคนกะลงลูกดำนะ อยากพ่อซองไห้บ่จักสากะ
อันนี้มาสามสิบสามสิบมัดนั่นนี่
เนาะ
พอเจนมาอีกเมื่อวานเท่าไหร่ยี่สิบ
ยี่สิบบ่ได้ดำบ่ บ่
ดำไม่กี่มัดบ้างนั่นไงที่เหลือเนี่ย
บ่
แล้วก่อนนี่
อยู่เทิงเด้
เยอะอยู่ เกินครึ่งหนึ่งนะ
โอ้กายจิพ่ออยู่จักสองไห้
ทำไมครับ
พอตอนแรกเขาก็ลกกามื้ออื่นจังดำเบิดมื้อ ตอนแรกก็สิได้ลกกาอยู่นั่น เบิ่งเมื่อวานนี้หากมันพูกะ
ทำไม
ไปตาลกง่ายปะพอพ้นไปมาตกใส่อีแหละ
ไม่ได้
ไม่ได้ดูดน้ำใส่บ่ โอ้ยมีดกะ
เอาเห็นลำมีดผมไปไหน เห็นลำมีดเอาใส่ครุไปเมื่อวาน ก็ต้องบอกกลัวหาย
เขาเอาขึ้นนำบ่
อืมใส่ครุดำไปน่ะ
อืม
เพราะว่ามันหาย
ล่อบ้าล่อเราบ่เห็น ล่อเราบ่เห็นตาย
จุมเจ้าเอาล่อแล้วบ่ มือน่ะคืนเลยแต่ว่า มือซุมเฮาดำหน้าน่ะ
แม่ป้าดำบอกว่าล้อหาย
แล้วใหญ่
ใครขโมย
ล่าสุดหล่อเจดำหายพี่น้อง
หล่อจัง
หล่อเคน
ดำไม่เด้อ
โหลดประดำเสีย สูอยู่มือน่ะเด้ ขึ้นแล้วแหละ
อยู่ได้
บ้ามันอยู่กับบักทิวมือน่ะเด้
เอาตัวน้องเอาแช่ก่อน
ปลาตัวนี้
มันบ่เหี่ยวดอกพี่น้องตักไว้โลดบ่ได้เขาชิ้นขาดแล้วเขาจะเอาลงทีเดียว เอาขึ้นมาไหนโน่น ขึ้นมาให้ลุง
บ่เป็น
ฮะ อ้าวดำน้ำมากิน ไผขาหน้าน่ะล่ะ ละ
แม่
เอาไว้
ออกเยอะ
ส่งตลอด <laughs> ออกอยู่เลย
ออกแล้วออกแล้ว
จึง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  ดู นะลอยเป็นลบมาเนี่ยนะลอย
นี่จ้ะ
นี่นะ ส่วนแขน เล่นเล่นกับเอื้อนนะลบ
น่ะ
กูดังเวอร์
เอาเซลล์หูดักใหม่แต่ก่อน
คนกล้ามาคนกล้ามาไป
คนเลยแน่
คนกล้าไป คนกล้าไป คนกล้าไป
เบา ดำหน้ากับว่า ในท้ายน่ะคือต้องไทยเลย ดะขาดเลย มันเล็ก เลย ดับท้าย
<coughs> บ้าวะก่อน
โอ้ยน้อย
บ้าวะก่อน สบายดีป่ะลุง
มาเลย เดี๋ยวเบิ่งแม่สีดำหน้านี่ลำเป็นอยู่บ่อีรถไปอยู่ข้างหน้าแม่ พี่อีรถมาอยู่ข้างนี้ เดี๋ยวลงมาเลยลูก
บ่ลงไป ลงไปแหละเมื่อ โอ้ยไปติ่ง
อ๊ะ เนี่ยลูก
ไปติ่งระยะนาที
สิบ
สิบนาทีสิบพัน <laughs>
ไปเฮ็ดหยัง
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ปลาอยู่ไส ปลาตัวใหญ่บ่
บาบาบา แม่ดำบาบา บาแม่โบ
ยังลูก
บาบาแม่
น้ำเครื่องนี่ยังบ่ก่อน
แม่ แม่บาบา บา บา แม่บา
โดยโดย
อืม เอาเนบา
เออเดี๋ยวให้พอกจำให้
จับหยัง
ปลา
ป้าเปิดมาจะใส่
เหนียว
ลงไปจับเอาเองด้วย
แม่ พอได้ปลาแล้ว
ป้าได้ใส่
แม่แม่บ้า แม่จับปลา แม่จับปลา จับปลา จับปลา
โดย
แม่จับปลาแม่ แม่
อืม
แม่ บ้าบ้าบ้า บ้า
ป้าได้ใส่
บ้าเลย
ลงไปจับเอาโลด
ฮะ
ลงไปจับเอาโลด
มา ตามแม่ ได้แล้วแน่บ้าบ้าบ้า บ้า บ้าบ้า
เย็นซะแล้วมันจังแข็ง
พอได้ใส่
โอ้ย น้ำโยกไปโยกมาก็จุดสะบัด
เอา จำน้ำมัดหนึ่ง อ้ากู
แม่นู่นน่ะ
ว่าซักนะ
นู่นมานู่นนู่นอะไรนี่
มันโมเมนป่า
แม่นู่นนู่น แม่แม่นู่น
โดยโดย
แม่มานู่นนี่ แม่นู่น แม่มานู่น
จะแค่นั้นก่อนก่อน
แม่นู่น นู่น แม่นู่น นู่นโอ้
บ้าบ้าดอก
แม่นู่น
หนกเลยสายลูก โดยมันอยู่แล้วลูกมันสิจมแล้ว
โอ้ยมันบุแม่นนกก็ว่าเอาไปหยาก็ว่าเนี่ย
แม่นู่น นู่น
บ้าบ่ดูดีล่ะ อยากได้บ่ อยาก
ได้
อยากได้บ่บ้า
ได้
บ่ต้องใส่
โดยเอาเมียนให้แม่เอาเมียนให้แม่
โอ้ไม่นี่
เฮ้ย
นี่แต่เมื่อเมื่อคืน
โอ้ย บักสวยอย่าเฮ็ด
ที่เรายาแก้ย่อนั้นไปชุดหนึ่งเช้ามาโอยังพอตีหน่อย แต่มันยังตึงอยู่ เส้นยังไม่ขาด
ไปหาพ่อมึงผู้
อืม แล้วเส้นเรามันมัน มันเส้นมันมันขึ้นเรื่องแล้ว
ปสิให้แล้วตรงมาเฮ็ดกะหมู่
วันแรกเลยครับผมกล้านะทั้งวันเนาะ สองมาดำเลยบิดล่ำทั้งวันเลยทั้ง ทั้งช่องเส้นมันก็จะไม่พอเจ็บ
<coughs>
น่าน่าชี้หน้าแล้วเจ้าทำอะไรเขา
โอ้แม่ อันเพื่อนไปอันเอาเกิบ ที่อันนี้ขี้ต้มใส่แม่
<laughs> จะมาทำอะไรชี้หน้า น่าน่าไปไปฟ้องแล้วน่ะ
ไปบอกพ่อแม่ฮะ
ไปฟ้องพ่อกันแล้วเจ้าไปทำอะไร เก็บสิ่งกำไว้ไว้ฝีมือไว้ อย่างนี้ต้องมารับเป็นเพื่อนนะทั้งวันนะห้ามถอยนะ
ไม่ได้เลย
อ่าไม่ได้ได้ไงนอก
สองมัด
ดำนาปลูกข้าวกิน
เนี่ยลูก
ดำ
กับหน้าเป็นยัง
แต่ว่าดำนาปลูกข้าวกิน
น้ำใส่เครื่องละสิ
อ่า
แต่เพ่นบอกนะลูก
สามสี่
แต่ต้นเดียวมันบักอ้วนบ่
ดำ หามดำห่างไปคือบักทิว
เอ้ยฮัสิเฮ็ด
แล้วทำเทียบแบบนี้
ใส่หลายๆนั่นเป็นวางอยู่ฮะ
น่าน่า
ด่าหน้าเขาอยู่บ้าน
งัว บ้านโตละเขางาม
จำนี่ เออ เฮ้ยได้บ่ในงามเลย
หมูงามก็ดำทีทีเอาละวะ
อืม
หน้าขี้ละเห็นไปดำหางมันสิได้กินยัง
ปีนี้ห้าสิดำอยู่ที่ ต่ำจนเพ้นผู้หนาหนึ่ง
อืม
น้ำซีป่ะ
เออ
ให้มันเห็นเบิดซุคนเด้อร้อย
คาดใหม่ๆนี่ก็พอ คาดใหม่ๆนี่มันพอจะจุบอยู่
อีร้อย
อืมมันขาดในเพราะดับ
อืม
อืม
น้ำอยู่
มันพอจุบๆได้อยู่
โอ้ยมันสะบ้านอะไรนี่ค่ะลบไปลบมา
ในบ้านเฮาน่ะ บ่ได้มีหม้องสูงเด้ มันมีแต่หน้าลม ขาดนั่นที่มันลำบากบ้านเฮา หักดับง่าย
ว่านี่เจ้าสิกินข้าวกินข้าวเช้าแล้วบ่จังได๋ดำ
อือ
อืม อืมก็ดำไปเรื่อยๆแหละดำก่อนกินข้าวนั่นน่ะ
บ่
อืม มันแข็งเลย
โอ้แข็งกว่านี้ แม่หนีงัวอ่อน
นี่คาดใหม่ๆอย่างนี้มันก็โอเคเนาะ
เออ เฮามื้อละสามไร่อยู่บ่
เออ
ดำนา
มือละสามหาย
อือ เฮาใหญ่เฮายาวเด้
ไป อืม
มื้อละสามไร่ก็พอ ต้องดำนา หาลูกกะ
คือกะอีก
เฮามีแต่ขาดไทย ดำนะดำไม่ได้ ขาดไทยน่ะโอเค
ไทยหน้าเป็นนะลูกเนาะ
เออ
หน้าตาเสเบอร์นั่นจ้ะ
น่ะ
โห เขาขับรถสิบล้อ
โอ้โหเลย
เฮ้ย
โนโน่
ขึ้นมาอยากขับนะ
น่ะ
โอ้รถไถนะฮะติดอีกอีก
หึ
ตอนฮะติดใหม่ๆน่ะเดี๋ยวว่ามันสิติดบ่ล่ะ ครั้งแรกว่าติดไปติดมาเป็นเลย
อ๋อ
บ่ได้มีไปสอนหาได้ติดรถไถ
โอ้ยกูยังติดเป็นเนาะ
ฮะ
กูยังติดเป็น
เออ
เออ
เฮ้ยแบบสิมาโซนติดรถไถกัน
โหเจ้าลองติดรถไถเฮาเบิ่งนี่
มันเป็นอะไร
น่ะ
โอ้ย
โอ้โห
สุดยอด
มันอ่าน มันพืด
ติดยากบ่ มันฟืด
ติดบ่อยากได้ตอนเช้า เออคัน
ลูกก็ใส่อันน้ำมันลีน
โอ้ยใช่
เครื่องมันเย็นบ่
เครื่องมันเย็น มันเก่าแล้ว มันเลยติด
บอกก็ลุงซื้อให้ใหม่ติล่ะ ป้าลุงซื้อรถไถให้น้องโตโน่ใหม่นี่เด้อ
อืม
เฮาสิเอาควายแล้วบ่
จะเอากล้วย ขายกล้วยที่หนึ่งบ่
ตะกี้ควายเฮาก็หลาย
อืมเป็นหยังขายหมดบ่
ขายเบิด
เป็นยังคือขาย
นะ
รู้จัก
หญ้าเฮาขายเด้ อยากไปไทยอีกเด้เฮาเคยไปแล้วทีหนึ่ง
น่ะ
ตอนนี้
หาภาษาว่าไทยนะ
บ่เฮาไปแล้วงัว
อ๋อ
หาตักงัวเลยเฮา
แต่กิน
อือ
เป็นเด็กเลี้ยงวัวบ่
เออ เฮาพาตักขี้งัว ได้เสือไหมมาซื้อเสือครับ
แต่แต่ซื้อเสือให้บ่
อืม ซื้อเสือเขาเลย
เอามาว่าบ่
เดี๋ยวตี
เอาพี่มาลูกมา
<coughs> มาดิ มาดิ
ใจมา
ระวังเด้อแมวตาพง
ระวัง
มาเล่นกับมินอยู่พี่ลูก เอาน้องไปเนาะ
<coughs>
พี่เอาน้องมาเล่นอยู่พี่
บ่
แน่
หาที่ฮอดสิบสี่นาทีกัน
แซ่บบ่
เผ็ด ทั้ง กินตอนกินนะบ่ได้เผ็ด
อืม
ตอนยาปอด
โอเคบ่
สิบสี่นาทีสิบสี่พัน
แสบเบิด
แน่นมาอีกแล้ว
ตอนกินนะ
สามนาทีสามพัน
ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยว ให้น้องมินเอาน้องผู้ไปเล่นทางไหนเด้อลูกเด้อ ไปหาไม้ขุดเล่นทางไหนเด้อ ผู้ทางห่มผู้เด้อ นะ
ดำมือวันอาทิตย์แล้ว
ไปลงดำนาอีกก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าฮะ